และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีค่ะวางพวงมาลาเนื่องในวันปิยมหาราชน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการอันเป็นคุณูประโยชน์แก่ประเทศชาติ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีวางพวงมาลาณพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระลานพระราชวังดุสิตเนื่องในวันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระราชกรณียกิจที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงปฏิบัติอันทรงคุณูปการต่อประเทศชาติเพื่อประโยชน์ของพสกนิกร ขณะเดียวกันค่ะยังมีหน่วยงานองค์กรสถานศึกษาพรรคการเมืองมูลนิธิและสมาคมต่างๆวางพวงมาลาเพื่อกราบถวายบังคมเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอย่างเช่นสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาศาลฎีกากรรมการองค์กรอิสระกระทรวงต่างๆเหล่าทัพสถาบันพระปกเกล้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมูลนิธิชัยพัฒนาและสภากาชาดไทยรวมถึงหน่วยงานเอกชนต่างๆด้วยค่ะ